โอ้ยเกือบโดน เอ้า มายูนิคอร์นโอ้ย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 โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่อยู่คลิปเกม Mine Survival นะครับ ในวันนี้นะฮะ จริงๆ คลิปมันอัดไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันมีปัญหานะ คลิปมันเสียงมันขาดขาดหายหายอ่ะ ก็เลยต้องมาอัดใหม่นะครับ คือก่อนหน้านี้มันจะเป็นคลิปการทำบ้านใช่ไหมล่ะนะครับ เราก็เลยทำบ้านทำอะไรไปเพิ่มเติมไปพอสมควรนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันนะฮะในส่วนของตัวบ้านนะฮะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ เหมือนวันนี้จะไม่ทันนะทุกคน น่าจะต้องเป็นวันหลังมั้งนะครับ เพราะว่ามันจะมืดแล้วนะ มันครึ่งวันนะครับ วิ่งไปคงไม่ทันนะ โอเคนะครับ ถ้ามันไม่ทันเดี๋ยวเราฟาร์มกันก่อนนะฮะชึบชึบดอกไม้ขาว2ดอก ต้องบอกเลยว่าบ้านเนี่ยพัฒนาไปค่อนข้างไกลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบ้านกันเสร็จแล้วนะครับ EP ต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นการลงถ้ำในส่วนของ Hard Mode นะครับ มันก็จะยากหน่อยอะไรเงี้ยจัดการไปฮะ แร่เลออะไรที่เราขุดได้ก็ขุดฮะ เก็บได้ก็เก็บ มันจำเป็นจริงๆเราเจอคนป่าแล้วทุกคน คนป่าอยู่ข้างบนตรงเนี้ย เห็นแล้ว เจอไดมอนด์ด้วยครับ มีแหล่งน้ำตะกี้นะ เดี๋ยวเราตักน้ำไปเพิ่มเติมนิดนึงฮะ อ๋อ ไม่ต้องตักดีกว่า มันน้อยไป บางที เอาละ เราต้องการเหล็กด้วยฮะ เลื่อนเข้าไปฮะ ถ่าน โอ้ มีทอง แต่ทองเราเยอะมากเลยนะ โอเคครับ มีถ่าน ถ่านข้างบนก็มี หิวน้ำไวมากนะ ดูดิแบบ โอ้โห นี่คือเพิ่งกินไปตะเกียนะครับ น้ำลดละ อาหารนี่ยังแบบลดช้ากว่าน้ำหน่อยนึงจัดมันสักป้าบก่อน ฆ่ามันนะ ไอหมาเวน เออ ดูดิ โอ้โห ตายไปแล้ว นี่ นี่ นี่แล้ว วางไม่ได้โอ้ยเกือบโดนตีทุกคน หนูแกะมาฮะ ติดโอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวติดเดี๋ยวติด เย้ยวิ่งติดเจอแมงมุมคิดว่าไม่เห็นยังไง ปรับเข้าไปฮะ ปรับเข้าไปฮะ โอ้เราเจอทอง โอ้โหดูมันวิ่งไล่เราดิทุกคนให้ตายเถอะ ตัดไม้ฮะไม่เจอถ่านต้องตัดไม้ เนี่ยข้อเสียของการที่มันยังไม่สว่าง ลำบากมาก โอเค ไดมอนด์ฮะ เย้ยคนป่าโอ้โห ให้ตายเถอะพี่ ยัง ไม่หยุดตามเราอีก ก็ดันพี่เลนไปเกิดอยู่หน้าคนป่าฮะ ยกขบวนกันมา ปรับปรับ โอเคสวยฮะ โอ้ยไวกันเกินเย้ยเกือบโดนกับดัก เช้าเป็นไงเช้า ป่ากลับไปดูบ้านกันครับทุกคน ตรงนี้เราเจอไดมอนด์ครับ โอเคได้ไดมอนด์นะ แร่เหล็กครับ ไก่เนี่ยฆ่าง่ายเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่เริ่มเข้ามาไม่รู้จะหาอาหารที่ไหนไก่กระรอกนะครับ ตัวเหมือนตัวแมวน้ำเย้ย ตัวเหมือนตัวแมวน้ำตัวเล็กคูณอะไรพวกเนี้ยฆ่าได้หมดนะครับมันไม่ต่อสู้แล้วนะ คิดว่าเข้มเหรอ มาดิ มาดิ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 เข้มมาจากไหนเล่า มาดิเห็นแล้วเปล่า มาดิ เฮ้ยเพื่อน บอกให้มานี่ไงเรา ไม่มา ยึกยักยึกยักทำคนอื่นเสียเวลา คอยดูนะทุกคนเวลาที่เราจะกลับบ้านเนี่ยมันจะเจอแร่เยอะมากฮะเยอะเป็นพิเศษเลย โอเคถึงบ้านพอดีเอ้า ตรงนี้มันสวนดอกไม้แล้วนี่หว่า มี airdrop มาฮะนี่คือ บ้านที่เราได้สร้างไปแล้วนะครับดู airdrop แป๊บนึง มาดูกันฮะว่า airdrop มันได้อะไร อ้อโหเค็มปี เอาบันเทิง นี่ น้ำเราหมดบ้านเลยเนี่ยโอ้โห งามไส้ไปเนี่ยทุกคน นี่ฮะนี่คือสภาพบ้านปัจจุบันของเรา หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ อะไรไม่พออ้าวเงินไม่พอ โอเคพอไม่พอเราไม่รู้ฮะแต่ต้องออกก่อนนะ เดี๋ยวเราต้องไปหาน้ำมาเพิ่มครับ น้ำไม้ถ่านโอ้โห มีแต่ของจำเป็นทั้งนั้นโดยเฉพาะน้ำมันก็เล็กเหลือเกินนะ มันจะไปพอยาไส้อะไรละน้ำแค่นี้โถ่เอ้ย เดมอนครับทุกคน จริงๆถ้าเราเริ่มจะฆ่าบอสเนี่ยเราฆ่าได้แล้วนะ ถ้าแบบเริ่มเก็บของอะไรเงี้ย เฮ้ยฝนตกพอดีน่าจะพอให้เราได้ตักน้ำเพิ่มเติมมันตกลงมาฮะ น้ำอยู่ไหน ตกมาอีกทีนึง ต้องการน้ำอีกถังนึง แห้งแล้งเหลือเกิน โอเค ได้10มีเกิดข้างหน้าเราด้วย โอ้นี่ไงแหล่งน้ำ โอ้ยเกือบโดน เอ้า มายูนิคอร์นโอ้ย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  มายูนิคอร์น เร็วเพื่อน ไม่ มีตัวระเบิดมาแล้วทุกคน ตัวระเบิดมาแล้ว ให้ตายเถอะ คือถ้าเป็นปกตินี้เราจะวิ่งวนๆมาแล้วนะแต่นี่คือมันมี ไอ้เจ้าหนูแกะแล้วก็ตัวระเบิดไงมันแรงมากนะครับตัวระเบิด ไม่แน่นจริงนี่อย่าไปสู้เขานะ อย่านะหนูแกะใจเย็น ตรงนี้ของเยอะมาก ดูดิโอ้โหดูมันเกิด <laughs> โอ้ย โอ้ยไอหมาเลว กัดเราเฉย สว่างนะฮะไปตามหายูนิคอร์นนะทีเนี้ย ว่าแต่ว่าเราเจอยูนิคอร์นอยู่ตรงไหนนั่นเอง อ๋อนี่ไงเราเห็นขามันอยู่ข้างบนนะ อ๋อไม่ใช่นี่ขาหมา แล้วม้าแล้วล่ะ ม้ายูนิคอร์น อยู่ตรงไหนไม่รู้โอเคเจอแล้ว ตรงไหนไม่รู้ฮะแต่ที่รู้คือ หิวน้ำ หิวน้ำเฉย ตักมันหมดเลย หิวน้ำไวมากคืนเดียวเองอ่ะ อันนี้น้ำนี้ได้15ถังนะทุกคน ก็ยังชั่ว เยอะไปไหนก้อนหินเนี่ย ปล่อยเขากองน้ำฮะ คิดว่านะ คิดว่าน่าจะต้องซ่อม สักหน่อยนะทุกคน โอเคสวย เปิดประตูทีมา เข้าไป รู้สึกดี เปิดทีเพื่อน ไปเปิดเถอะ นานละ โอเค หาก่อนเลยฮะ ไม่ เราต้องการ หีบทอง อยู่ไหนเท่านั้นเอง ให้ตายเถอะ โอ้โห ทันไหมฮะ ทุกคนว่าทันไหม โอ้ย จะหมดเวลาแล้ว จะหมดเวลาแล้ว โอเคสวย รอดตุย ตั้งไว้ตรงนี้นะ <laughs> หวังว่ามันจะอยู่รอดปลอดภัย มีผีไหมเอ่ย ผีจ๋าอยู่ไหน ทำไมมันยังไม่เปิดเหรอ ถ้ำเหมืองของเรา เหมืองถ้ำของเรา ให้ตาย น้องตาย อือเฮือช่วยมาเป็นอาหารให้เราทิ้ง ไม่ เรายังไม่ต้องการใบไม้ ไดมอนด์นะ เย้ย จะ ขุดไดมอนด์ไปจิ้มเห็ดซะงั้นเลย โอเค เย้ย เกือบไปแล้ว เกือบวาง ผับเข้าไป นั่นไง โอ้ ดีดีดี ดีที่ไอ้หนูแกะมันตีไอ้นี่อยู่นะครับ ตีกับดักเราอยู่ อย่าหยุด โอ้ย ทองไหมฮะ โอ้ก็ตามไวเกิน โอ้ใจเย็นใจเย็น โอ้โห เพียบเลย หมูเห็ดเป็ดแมว โอ้ มีงูอีกต่างหาก โอ้ มาละ ถ้ำเกิดพอดี จะพาเราไปไหนอ่ะ รู้แค่ว่าถ้ำเกิด โอเค อยู่ไหนอ่ะ พาเราไปไกลจังเลย อย่า เย้ยคนป่าโอ้ยตายไหมฮะตายวิ่งติดอะตายไม่ตายวันนี้ตายวันไหน เจ้ย เราจะตุยไหมครับทุกคน ต้นไม้นึกว่าถ้ำ โอ้โหตะกี้ คนป่า มันหลอกเรามาฆ่าหรือเปล่า อยู่ไหนฮะ <laughs> อยู่ไหนเอ่ย ตะกี้มันมาทางนี้จริงๆนะ ต้องตามหากันให้เจอก่อนไหมเนี่ย อยู่ไหนเอ่ย มีหลุมศพไหมถ้ามีหลุมศพเดี๋ยวเราขุดหลุมศพอีกสักรอบนะครับ ให้ตายเถอะ น่าจะต้องขุดหลุมศพอีกสักรอบนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปแล้วกันนะครับกับคลิปเกม Mine Survival นะมาช่วยกันหาถ้ำครับใน EP ต่อไปฮะแล้วก็จะได้เตรียมของไว้ลงถ้ำกันด้วยครับวันนี้ก็ขอตัวลาแล้วครับบ๊ายบายครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ